เฮ้ยในที่สุด ก็ไม่มีคนมาใช้สนามกอล์ฟฉันสักทีนะได้เวลาเล่นคนเดียวอย่างเฉิดฉายแล้วไหนดูซิเอาลูกกอล์ฟมาไหมเอามาด้วย วางไว้ตรงนี้ละกันนะ น่าจะเข้าได้ เบาะไป เข้าแน่นอน ฮ่าไม่เข้าหรอก เออจะเออ แม่งเอ้ยไอ้ไม้อะไรคุณภาพปาทิ้งแม่งเลยตีแบบร้อยรอบไม่เข้าเนี่ย
มีคนแต่งเพลงให้เราด้วยเหรอเนี่ยเออเอออะไรอ่ะ
ชิบหายแล้วไง <laughs> ขอโทษนะ
เออเออเออตาฉัน แกนะแกปลาอะไรไม่ดูเลย ออกมาดิ
เออเออเออ
หน้าฉัน หน้าฉัน
ไม่จริงไม่จริง
หน้าฉัน เฮ้ย Monty
เฮ้ยไม่อยู่แล้วไปแล้ว
ไอหมอนี่มันต้องโดนฟาดซะหน่อยแล้ว เอาหน้าของฉันคืนมา
เฮ้ยฉันรอดได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยแม่งสุดยอดจริงๆเอออ่ะอ่ะอ่ะ เออ เออเอาแว่นตาลงมาก่อนเออคือสวัสดีเจ้าตัวน้อยเออเออ แม่ครับช่วยด้วยมันมีกระป๋อมตัวหนึ่งอยู่หน้าผมอ่ะโอ้
ฮะ โอ้นี่มันกระป๋อมดิเดี๋ยวมึงเจอปาดพรัวลูกแบบ
โอ้ชิบหายแล้วไงอาจารย์